หนึ่งสองสามไป
เออ
ไอ้เหี้ยโคตรแหลกไปครับ กูล่วงเอาไปก่อนขึ้นขึ้นไปขึ้นไปเออ เราแก้ความได้ฮะ ไอ้ไอ้สัตว์
วิ
<laughs> ล่วงล่วง
เอาเหี้ย
นี่แหละวะไอ้สัตว์ ไปทำเหี้ยอะไรข้างล่างวะน่ะ ไอ้ยี่บินหาพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ยไอ้ควายโคตรบินอ่ะ
ก็มันไอ้เนี่ยกูกด spacebar สองรอบแล้วมันได้กูเอง
โดนบล็อก นี่ เฮ้ยเนี่ยแหลกไอ้สัตว์ ไอ้ฟุกอยู่ไหนวะมันบินไปไหนเนี่ย มันบินไปหาพ่อ
มันแหลกไอ้เหี้ยมันก็บินมาหากูเองอ่ะ
แต่ว่าระยะไกลกว่าควาย อยากให้กูเล่นระยะไกลบอกแล้ว
ออกครับออก
ยอมยังไอ้น้องหรือว่าจะไปเล่นเลย
ไปเล่น
โอ้ย